สวัสดีครับ วันนี้ ผมเพิ่งมีโอกาสได้ดูหนังเรื่อง Little Mermaid นะ ซึ่งมันฉายตั้งแต่นู่นแหละมิถุนากรกฎาแล้วมั้ง นะเกือบครึ่งปีที่แล้วนะนี่จะสิ้นปีแล้ว ช่วงที่มันเป็นกระแสอย่างนั้น กระแสก็ไม่ใช่กระแสดีนะครับ กระแสเรื่องอะไรนางเอกนะเขาบอกว่าไม่เหมาะสม ผมว่าผมดูแล้วผมกลับไม่มีปัญหาเรื่องนี้ ดูการแสดงของเขาก็โอเค ว่าเคมีเข้ากันไหมกับเจ้าชาย เจ้าชายก็ไม่ได้โดดเด่นนะผมว่า มันก็เข้ากันแหละ นะ จะว่าผมไม่ได้ดู เวอร์ชั่น การ์ตูนหรือเปล่าผมก็ได้ดู การ์ตูนมันใช่อยู่ว่ามันเป็น นางเงือกผิวขาวนะครับแต่เขาปรับเปลี่ยนมาเป็นให้เป็นผิวสี นะผมไม่ได้มีเรื่องบูลลี่กับเรื่องสีผิวเรื่องอะไรนะ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับพวกเราอยู่แล้ว นะถามว่าเหมาะสมไหมที่เขาเลือกมา ในความคิดว่า มันเหมาะสมไหม ผมว่าถ้าเราไม่คิดถึงเรื่องการ์ตูน มันได้เลย นะครับ ไม่มีปัญหากับเรื่องสีผิวเลยผมดูแล้วการแสดงอะไรเข้ากันก็โอเคอยู่ พอเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะครับ ซึ่งเวลาภาพรวม ตอนจบหรืออะไรเงี้ยเขาก็เห็นอยู่ว่าในหมู่นางเงือกแล้วมันหลากหลาย นะครับมันไม่ได้มีแต่ ผิว ขาวอย่างเดียว เหมือนการ์ตูน นะ มันมีหลากหลายเลยหลากหลายเชื้อชาติเลยแหละ นะในหมู่นางเงือกนะ นางเงือกนายเงือกอะไรทั้งหลายอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร แต่ถ้าผมจะติไม่ได้ติที่ตัวแสดง ถ้าจะติกลับไปติที่ บทภาพยนตร์ ว่าบทหนัง มันให้ความสำคัญกับ ช่วงแรกถึงกลางเรื่องเลยนะ มันเหนื่อย คือเราสามารถเดินไปไหนมาไหน เราอยู่ในบ้านเนี่ยเราสามารถเดินไปไหนมาไหนเข้าห้องน้ำหรืออาบน้ำแล้วก็เปิดหนังทิ้งไว้ไปเลยได้เลย แต่ถ้าเราอยู่ในโรงคิดดูนะครับเราไม่สามารถที่จะไปไหนได้ ผมคิดภาพไม่ออกเลยว่า มันจะทำให้คนง่วงไหม นะ ดีนะที่ผมไม่ได้ไปดูในโรง นะ ความจริงแล้วลูกๆเนี่ย ชอบเวอร์ชันการ์ตูน นะ เขาเห็นว่ามันเป็นผิวสีหรืออะไรเพราะมีกระแสเนี่ยเขาก็ไม่อยากไปดู นะเด็กๆมันตามกระแสไงครับ ลูกผมอะ ตอนนั้นผมก็อยากจะพาไปดูนะ ตอนที่อยู่ในโรงอะ แต่ไปไปมารู้สึกว่าตัดสินใจถูกแล้วที่ไม่ไปดู เพราะว่า มันน่าจะหลับ แต่หลังจากกลางเรื่องมาแล้วเนี่ยสนุกมาเลยนะหลังจากที่มีการผจญภัยมีตัวร้ายตัวอะไรก็มา รู้สึกว่าหนังก็สนุก นะถ้าปลุกให้ตื่นก็ตื่นตอนนั้นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ดูมีโอกาสได้ดูก็ดู นะครับ ผมว่าไม่มีปัญหากับเรื่องสีผิวเรื่องอะไรที่เขาบูลลี่กันเลย แต่มีปัญหากับบทภาพยนตร์มากกว่า มันจะทำให้คนหลับได้ นะครับ ถ้าให้คะแนนผมให้แค่6นะ6แต้มแล้วกัน ไม่เยอะ นะเพราะว่ามันทำให้ผมเบื่อในช่วงแรก แต่หลังๆมันก็โอเคอยู่ นะครับ คิดเห็นยังไง นะมีโอกาสได้ดูหรือยัง ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ